เหรียญเจ้าคุณนรอนุสรณ์ธมมวิตกโกภิกขุ รุ่นพระพายานรรัตนราชมานิตเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณของพระพายานรรัตนราชมานิตเจ้าคุณนร หรือที่รู้จักกันในนามพระภิกษุธมมวิตกโก ธมมวิตกโกภิกขุ ซึ่งเป็นพระที่ทรงคุณวิเศษสูงทางจิตและวิชาอภิญญาจัดสร้างในช่วงระหว่างวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2514 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 โดยระบุชัดเจนในด้านหลังเหรียญว่า อนุสรณ์ธมมวิตกโกภิกขุวัดเทพศิรินทราวาส รายนามพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสก จากบันทึกและข้อมูลในวงการพระเครื่องที่เชื่อถือได้ 1. หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลี 2. หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม 3. หลวงปู่ฟั่นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพร 4 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค 5 หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ 6 หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่องค์พระองค์ 7 หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณี 8 หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม 9 หลวงพ่อสิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่อง 10 หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม 11 หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ 12 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม มักไม่ได้ระบุชื่อในบางแหล่งแต่มีบันทึกไม่เป็นทางการว่าได้ร่วมจิต 13 พระอาจารย์นำชินวโรวัดดอนศาลา 14 หลวงปู่แหวน 15 หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์เหรียญเจ้าคุณนรอนุสรณ์ธมมวิตกโกภิกขุรุ่นพระพายานรรัตนราชมานิตเพื่อระลึกถึงพระพุทธคุณ ธรรมคุณสังฆคุณของพระพายานรรัตนราชมานิตเจ้าคุณนร หรือที่รู้จักกันในนามพระภิกษุธมมวิตกโก ธมมวิตกโกภิกขุ ซึ่งเป็นพระที่ทรงคุณวิเศษสูงทางจิตและวิชาอภิญญาจัดสร้างในช่วงระหว่างวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2514 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2515 โดยระบุชัดเจนในด้านหลังเหรียญว่า อนุสรณ์ธมมวิตกโกภิกขุวัดเทพศิรินทราวาส รายนามพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสก จากบันทึกและข้อมูลในวงการพระเครื่องที่เชื่อถือได้ 1. หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลี 2 หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม 3 หลวงปู่ฟั่นอาจาโรวัดป่าอุดมสมพร 4 หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค 5 หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ 6 หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่องค์พระองค์ 7 หลวงพ่อเนื่องวัดจุลามณี 8 หลวงพ่อเที่ยงวัดม่วงชุม 9 หลวงพ่อสิมพุทธาจาโรวัดถ้ำผาปล่อง 10 หลวงพ่อเต๋คงทองวัดสามงาม 11 หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ 12 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม มักไม่ได้ระบุชื่อในบางแหล่งแต่มีบันทึกไม่เป็นทางการว่าได้ร่วมจิต 13 พระอาจารย์นำชินวโรวัดดอนศาลา 14 หลวงปู่แหวน 15 หลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์